12 ล้านบาท เงินก้อนใหญ่ที่ควรจะเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้น แต่กลับทำให้เขาเสียทุกอย่างที่เคยมี พีทกับมิน พนักงานร้านสะดวกซื้อสองคน อายุ 30 ปี ใช้ชีวิตพอเพียงในห้องเช่าเล็กๆ ริมถนนใหญ่ สลับกะทำงาน เข้าเข้าดึก เธอเข้าเช้า ชีวิตเรียบง่าย แต่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข ถึงแม้ค่าใช้จ่ายต้องคิดแล้วคิดอีก แม้อาหารเที่ยงยังต้องแบ่งกันกิน แต่ทั้งสองยังคงยิ้มให้กันเสมอ จนวันนั้นมาถึง วันที่ลอตเตอรี่เพียงใบเดียวที่พีทซื้อให้มินในวันเกิด กลายเป็นรางวัลที่หนึ่ง 12 ล้านบาท คราบน้ำตาแห่งความดีใจไหลออกกลางร้านสะดวกซื้อ ท่ามกลางเสียงปรบมือของเพื่อนร่วมงาน ความฝันของพีทคือเปิดร้านอาหารบ้านๆ ใช้สูตรแม่ที่ติดตัวมา แต่กับมิน เธอต้องการอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น ร้านอาหารธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะ พี่พีท เรามีเงิน 12 ล้านนะ ต้องทำอะไรที่ดูดีหน่อยสิ พีทยอมตามใจคนที่เขารัก ทุ่มหมดหน้าตักเปิดร้านอาหารหรูหรากลางกรุง ตกแต่งสไตล์โมเดิร์น ใช้วัตถุดิบนำเข้า จ้างเชฟมืออาชีพ ช่วงแรกผู้คนแห่มา เพราะกระแส คู่รักพนักงานร้านสะดวกซื้อถูกหวย แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความนิยมเริ่มมอดลง มินเปลี่ยนไป แต่งตัวหรู ติดสังคมไฮโซ และมีชายหนุ่มชื่อเจมส์ก้าวเข้ามาเป็นที่ปรึกษาการลงทุน พีทเริ่มรู้สึกโดดเดี่ยว ในขณะที่ตัวเองยังใส่เสื้อยืดเก่าๆ ขับรถกระบะเดิม แต่เห็นมินกับเจมส์นั่งรถหรูคู่กันทุกวัน จนวันหนึ่ง มินพูดออกมาด้วยน้ำเสียงแปลกไป พี่พีทชีวิตแบบนี้มันต่ำเกินไปสำหรับฉัน กลับไปอยู่ที่เดิมเถอะ เราจบกันตรงนี้ พีทยอมขายร้านขาดทุน เก็บของกลับบ้านต่างจังหวัด เหลือเงินติดกระเป๋าไม่ถึง 20,000 บาท จาก 12 ล้านเหลือเท่านี้ เขาลองเปิดร้านข้าวแกงหน้าบ้านเล็กๆ แต่ขาดทุนอย่างรวดเร็ว เพราะไม่มีใจจะสู้เหมือนเดิม บ่อยครั้งที่นั่งเหม่อมองถังแก๊สเก่า เงียบเชียบเหมือนใจที่ว่างเปล่า วันหนึ่ง พีทเดินผ่านวัดในหมู่บ้าน เจอยายขายไอติมโบราณ คนต่อคิวยาว ยายยิ้มให้ทุกคนอย่างอบอุ่น พีทหยุดและรู้สึกถึงความสุขที่เรียบง่าย ที่เขาเคยมี ยายกระซิบ ของอร่อยมันอยู่ที่ใจ ไม่ใช่ราคาเครื่องมือหรอกลูก จากวันนั้นพีทได้สูตรไอติมจากยาย เขาเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง รถเข็นไอติมเก่าที่พ่อช่วยกันซ่อม สูตรใหม่ที่คิดเอง เค็มหวานลงตัว กะทิหอม ทุเรียนแท้ มะพร้าวอ่อน เด็กๆต่อคิวร้านไอติมบ้านพีททุกเย็น 6 เดือนต่อมา ร้านไอติมบ้านพีทโด่งดัง นักข่าวมาสัมภาษณ์ คนขับรถจากกรุงเทพเพื่อมาชิมไอติมจากถังสังกะสี พีทยืนต่อหน้ากล้อง ผมเคยมีเงิน 12 ล้าน แต่วันนี้มีความสุขกว่าเดิมมาก เพราะผมได้เริ่มต้นใหม่ด้วยตัวเอง อีกด้านหนึ่ง มินเจอความจริงที่โหดร้าย เจมส์หอบเงินที่เหลือหนีหาย ร้านอาหารถูกยึดบัตรเครดิตถูกรูดเต็มวงเงิน มินกลับมาเช่าห้องเล็กๆ อีกครั้ง นั่งรถเมล์ไปสมัครงานใหม่ ระหว่างทาง เธอเห็นป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ พีทยืนยิ้มกับพ่อแม่หน้าร้านไอติมบ้านพีท ความหวานที่ทำจากหัวใจ น้ำตาพรั่งพลู คนที่เธอเคยทิ้งเพราะคิดว่าต่ำต้อย คือคนเดียวที่รู้ค่าความสุขที่แท้จริง ตอนนี้พีทมีร้านไอติม3สาขา จ้างคนในหมู่บ้านกว่า 10 คน แต่เขายังคงยืนขายเองทุกวัน ใส่เสื้อยืดตัวเดิม ยังคงยิ้มแบบเดิม ขณะที่มินต้องเรียนรู้บทเรียนราคาแพงที่สุดในชีวิต ว่าเงิน 12 ล้าน ซื้อความสุขที่แท้จริงไม่ได้ แต่กลับทำให้เธอเสียคนที่รักเธอจริง ๆ บทเรียนราคาแพงที่สุดของชีวิตที่บางคนต้องเผชิญ เพราะเลือกมองข้ามคุณค่าของความรัก เพื่อไล่คว้าความหรูหรา ถ้าเรื่องนี้จะสอนอะไร มันคือ ความสุขที่ยั่งยืนไม่ได้มาจากเงินก้อนโต แต่มาจากการได้ลงมือทำในสิ่งที่เรารัก กับคนที่รักเรา ขอบคุณที่ฟังจนจบ แชร์ต่อให้ใครที่กำลังหลงทางในชีวิต จะได้ย้อนคิดถึงคุณค่าของความสุขในใจตัวเอง